พระคาถาค้าขายดี พระคาถาค้าขายดีบทนี้ ท่านให้หมั่นสวดภาวนาเป็นประจำ จะช่วยส่งเสริมให้พ่อค้าแม่ค้า จะทำการค้าขายได้ดี เป็นเทน้ำเทท่า ถ้าผู้ดีคิดดี และมีจิตใจที่ซื่อสัตย์และสุจริตต่อลูกค้า จะทำการสิ่งใด หรือให้ใช้พระคาถาแต่ละบท ครูบาอาจารย์ท่านว่า ถ้ามีใจที่ดี อานุภาพของพระคาถาก็จะมีอิทธิฤทธิ์และอิทธิคุณที่จะทำการส่งเสริมให้พ่อค้าแม่ค้าขายดี เมื่อขายดีแล้วอย่าลืมทำบุญเพื่อตอบแทนคุณครูบาอาจารย์เจ้าของคาถาอีกด้วย ตั้งนะโมสามจบแล้วภาวนาพระคาถาว่า Om sivaṃ brahmā cittaṃ จิตมนุษย์ทั้งหลายทั่วทั้งแผ่นดิน Māni mā mā āgacchāhi มีจิตมารักกู ทุกผู้ทุกคน อุอะมะเกื่อนล้นกันมา มาซื้อของกูอย่าได้ขาด อะมะอุ จงมารุมมะตุ้มอยู่ที่ร้านของกู ด้วยเถิด สาธุ สาธุ สาธุ